สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับ Goody Show ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะนำเสนอในเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับเด็กเร่ร่อนค่ะ ปัญหาใหญ่ที่ถูกมองข้ามไปจนกลายเป็นไม่เห็นปัญหา เชื่อว่าท่านผู้ชมส่วนใหญ่เนี่ยคงจะเคยพบและก็เคยเห็นเด็กเร่ร่อนที่เดินอยู่ตามท้องถนน ขายพวงมาลัย ขอทาน ไม่มีบ้าน ไม่ได้รับการศึกษา ท่านผู้ชมส่วนใหญ่คิดไหมคะ ว่าสาเหตุมาจากอะไร ทำไมสภาพชีวิตความเป็นอยู่ถึงมีลักษณะแบบนี้ วันนี้ค่ะ เรามีตัวอย่างของเด็กเร่ร่อน ที่ได้รับการช่วยเหลือจากวัดดอนจั่นจังหวัดเชียงใหม่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันค่ะ ปัจจุบัน ปัญหาเด็กเร่ร่อน เด็กกำพร้า และเด็กถูกทอดทิ้งในสังคมกำลังกลายเป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศ เมืองใหญ่ๆ อย่างจังหวัดเชียงใหม่ก็หลีกหนีไม่พ้น ตามแหล่งชุมชน ถนนหลายสายของแหล่งบันเทิง ไม่เว้นแม้แต่ตามสี่แยกไฟแดงหลายแห่ง เรามักพบเห็นกลุ่มเด็กเร่ร่อน ออกมาขายดอกไม้และพวงมาลัยอยู่เสมอ จนกลายเป็นภาพที่ชินตาสำหรับผู้ที่พบเห็นเสียแล้ว ซึ่งที่ผ่านมาหลายหน่วยงาน ทั้งภาครัฐและเอกชน ได้พยายามเข้ามาแก้ไขปัญหาเหล่านี้ แต่ดูเหมือนว่ายังไม่สามารถแก้ไขเด็กเร่ร่อน เด็กกำพร้าเหล่านี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในทางกลับกัน ปัญหาที่เกิดขึ้นยังดูเหมือนว่าจะเพิ่มขึ้นอีกด้วย
เอาเลยนะครับ ครับ โรงเรียนวัดดอนจันทน์เนี่ยครับ มีจุดเริ่มต้นยังไงครับ
โรงเรียนวัดดอนจันเปิดมานาน สองสี่เจ็ดเจ็ด ปัจจุบันก็ แปดสิบ ปี สองสี่เจ็ดเจ็ดอ่ะพอวัดดอนจันนั้นเป็นโรงเรียนอยู่ในวัดดอนจันใช้ศาลาวัดเป็นอาคารเรียนเป็นโรงเรียน สมัยเรามาอยู่วัดดอนจันปีสองแปดวัดดอนจันก็อยู่ในสภาพที่โทรมมาก แต่พอเรามาอยู่วัดดอนจันปีสองแปดเราก็พัฒนาโรงเรียนมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้วัดดอนจันก็ใช้ว่ามีสภาพที่ดีที่สุดของอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ อาคารเรียนสถานที่เรียนวันนั้นในอดีตมีพื้นที่แค่หนึ่งไร่ แต่เวลานี้พื้นที่เด็กๆที่วัดดอนจันอาตมาเป็นผู้จัดการหาศรัทธาญาติโยมซื้อบริจาคเกือบห้าสิบไร่
ที่มาอยู่ที่เนี่ยครับเอ่อส่วนใหญ่มีที่ มายังไงบ้างครับ
มันก็มาวัดดอนจั่นไม่ได้ไปแสวงหาเด็กเรียกว่ากรรมกำกับกำหนดพากันมาเองวัดดอนจั่นก็คงจะเป็นหนองน้ำเด็กก็เหมือนน้ำมันก็จะไหลลงที่ต่ำวัดก็เป็นที่รังรับของเขาวัดดอนจั่นยี่สิบกว่าปีไม่เคยแสวงหาเด็กเพื่อจะให้เด็กมาอยู่วัดดอนจั่นเช่นเดียวกับวัดดอนจั่นก็ไม่เคยแสวงหาผลประโยชน์จากสังคมว่าเด็กหรือญาติโยมเด็กไม่มีข้าวกินคำหนึ่งเราไม่เคยพูดและชีวิตเราบวชมาเกือบสามสิบปีบวชเป็นพระมาเนี่ยเราก็ไม่เคยชักชวนโยมให้โยมบริจาคให้ข้าวปลาอาหารแต่ใช้หลักธรรมะหรือหลักของกรรมเออใครทำใครได้เด็กมันก็ถูกกรรมกำหนดคนก็ต้องถูกกรรมกำหนดเราเป็นแค่คนกลางจัดสรรบังแปลงปันผลประโยชน์ให้กับเด็ก
ปัจจุบันเนี่ยครับมีเด็กๆที่อยู่ในอุปการะของวัดดอนจั่นประมาณกี่คนครับ
วัดดอนจั่นมีโครงการอยู่ในโครงการนี้เจ็ดร้อยคนจำนวนเจ็ดร้อยคน เจ็ดร้อยคนแยกหญิงแยกชายผู้หญิงเยอะตามหลักแล้วผู้หญิงผู้ชายนี่เราเลี้ยงเด็กผู้ชายมาประมาณสามสิบปีผู้ชายในอดีตประมาณสี่ร้อย ห้าร้อยแต่มาวันนี้ผู้ชายเหลือสองร้อยกว่าคนกับการผู้หญิงนี่เราเลี้ยงรับเด็กผู้หญิงมาประมาณสิบปีผู้หญิงนี่มีโครงการทำมาแค่สิบปีเพราะผู้หญิงกับวัดมีปัญหาอ่ะเหมือนกับไม่เหมาะแค่เหมาะสมเราก็พยายามจะไม่รับแต่มันก็เพิ่มขึ้นหน้าดูก็คือสี่ร้อยกว่าคนผู้หญิง
แล้ว ปัจจัยอะไรทำไมถึงรับ เด็กได้เยอะขนาดนี้
ก็เอาเอาโยมที่มาทำบุญวัดดอนจั่นเป็นที่ตั้งเราจะไม่เอาโยมเอาเด็กเป็นตัวกำหนดเอาญาติโยมที่มาทำบุญวัดดอนจั่นอาหารมันเหลือเยอะข้าวมันเหลือเยอะเราก็รับเด็กมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ เราก็ได้เห็นกันแล้วนะคะว่า ปัญหาเด็กเร่ร่อนในสังคมยังมีอยู่อีกมาก และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เด็กบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาเป็นใคร มาจากไหน พ่อแม่หน้าตาเป็นยังไง จะมีก็แต่พระและคุณครูที่คอยเป็นพ่อแม่ คอยอบรมสั่งสอนให้คำปรึกษา แถมยังสอนธรรมะให้เข้าใจ ให้ใช้ชีวิตให้ได้เหมือนกับเด็กคนอื่นๆทั่วไปในสังคม น่าเศร้าใจนะคะ ที่เด็กตัวเล็กๆ ไม่มีพิษ ไม่มีภัย กลับถูกมองว่าเป็นปัญหา ทั้งๆที่พวกเขาไม่ได้ก่ออะไรเลย
เรามาจากที่ไหนครับ
มาจากอมก๋อยค่ะทางแม่ตื่น
แล้วก็มาอยู่ที่นี่นานแค่ไหน
ปีนี้ปีแรกค่ะ
แล้วพอมาอยู่ที่เนี่ยครับ ที่วัดเขาสอนอะไรบ้าง
เขาก็สอนเรื่องธรรมะอย่างเงี้ยค่ะบางวันนี่พระอาจารย์จะให้ไปสวดมนต์ตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะ พระเขาก็สอนเรื่องธรรมะบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
กิจวัตรประจำวัน
อ๋อ มันออกกำลังกายทำความสะอาดหอ แล้วก็กลับไปแต่งตัวแล้วมากินข้าวไปโรงเรียน
แล้วเราโตขึ้นเราอยากเป็นอะไร
อยากเป็นครู
ทำไมถึงอยากเป็นครู
กลับไปสอนน้องๆที่อยู่บนดอย
มาจากที่ไหนครับ
ผมมาจากเชียงรายครับผม
ทำไมมาอยู่ที่เนี่ยครับ
ก็คือการศึกษาพามาครับพอดีผมเรียนจบม สาม ที่บ้านแม่บอกว่าไม่มีที่เรียนต่อผมก็เลยว่าแขวนขวาที่จะเรียนต่อกะว่าจะไปเรียนต่อเกษตรพะเยาแต่แม่ว่าถ้าจะไปเรียนเกษตรนี่ก็จับจอบของแม่แล้วทำไร่ที่บ้านแม่ก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นมาอยู่กับน้องๆที่ที่มาอยู่ก่อนหน้าผมที่วัดดอนจันทร์นี่ผมก็เลยอาศัยแม่แล้วก็แม่พามาอยู่ที่นี่ครับเรียนต่อ
แล้วมาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้ย่างเข้าปีที่หกแล้วครับ
ปีที่หกแล้ว
ครับ
จบการศึกษาชั้น
ผมจบการศึกษาชั้นป.ตรีครับคณะสังคมศาสตร์ครับสาขารัฐศาสตร์เอกการปกครอง
แล้วกิจวัตรที่เนี่ยครับเราดูแลน้องๆใช่ไหม
ครับ
งั้นแล้วเราทำอะไรบ้างอ่ะ
ตัวพี่เลี้ยงแล้วก็น้องๆทำความสะอาดว่าจุดไหนทำความสะอาดไม่สะอาดอย่างนี้เป็นต้นครับ ก็คือตื่นตั้งแต่ตีห้า จนถึง
ตื่นก่อนเขา
สองทุ่ม
อ๋อ
สองทุ่มถึงจะกิจวัตรก็คือหมดละหลังจากสวดมนต์เย็นเสร็จ
แล้วโตขึ้นนะครับพอ เรา จบเสร็จจากที่นี่แล้วครับ
ครับ
โตขึ้นเราอยากทำอะไรเราอยากจะเป็นอะไร
ก็คือ ทีแรกคือผมกะว่าจะทำงานไปช่วงหนึ่งก่อนเก็บทุนให้ให้กับตัวเองแล้วก็ในการดำเนินชีวิต ถ้าไประยะหนึ่งผมอายุย่างเข้าสามสิบผมกะว่าอยากจะเป็นผู้นำชุมชนอย่างเช่นนายกอบตผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันครับ
ค่ะ หลังจากที่ท่านผู้ชมนะคะได้เห็นสภาพชีวิตความเป็นอยู่และที่มาของเด็กๆแล้ว ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะร่วมบริจาค อุปกรณ์เครื่องใช้ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายหรือเงินทุน ทางวัดยังเปิดรับบริจาคอยู่นะคะ อาจจะนำมาบริจาคที่วัด หรือถ้าท่านผู้ชมไม่สะดวก ก็สามารถส่งไปรษณีย์มาได้ ไม่จำกัดค่ะว่าของจะต้องมากหรือน้อย แค่ยังพอใช้ได้ และสิ่งสำคัญที่ยังขาดแคลนอยู่ตอนนี้ ก็คือในเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายชุดนักเรียน ท่านผู้ชมท่านใดสนใจ สามารถเข้ามาร่วมบริจาคได้นะคะ
แล้ว ยังมีความต้องการอื่นๆอะไรไหมครับขาดเหลือ
ความต้องการของวัดทองจันทร์ก็คืออาหารน่ะเป็นหลักเพราะเด็กมันต้องกินมันต้องใช้นึกดูดิถ้าเรากินไข่สามมื้อนี่เจ็ดร้อยคนคนละลูกมันยังไม่อิ่มคนละสองลูกอ่ะเพราะฉะนั้นวัดดอนจันทร์ต้องการอาหารอันดับแรกเครื่องปรุงอาหารเรียกว่าเครื่องปรุงอาหารวัดดอนจันทร์ต้องการเป็นจำนวนมากถ้าท่านผู้ฟังรายการแล้วก็อยากบริจาคเชิญที่วัดดอนจันทร์ดีกว่าสังฆทานเป็นล้านล้านล้านเท่า ขอเจริญพร
หลวงพ่อมีความคาดหวังไหมครับว่าเด็กๆที่อยู่ใน การดูแลนะครับพอโตขึ้นไปแล้วเนี่ยครับอยากให้เขาเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่
วัดดอนจันทร์มีหลักการก็คือให้เด็กที่จบจากวัดดอนจันทร์ตอบแทนคุณของแผ่นดินหลังจากเด็กวัดดอนจันทร์ออกจากวัดดอนจันทร์ไปจะอยู่ณที่ใดบนผืนแผ่นดินแห่งนี้ต้องประพฤติตนปฏิบัติตนต่อสังคมชุมชนนั้นๆให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้มีสติและลึก ถึงข้าวที่เรากินเขาสามมื้อ เราจะต้องตอบแทนทดแทนข้าวสามมื้อที่เรากินอยู่วัดดอนจั่นสร้างความดีขององค์กรในท้องถิ่นนั้นๆให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองงอกงาม
ค่ะ สิ่งที่พวกเราได้ทำนะคะ เป็นการช่วยกันแก้ปัญหาทางสังคมที่เกิดขึ้น แต่ก็ยังเป็นการแก้ปัญหากันที่ปลายเหตุค่ะ โดยทางวัดนะคะได้เริ่มทำโครงการนี้ด้วยใจ ช่วยเหลือเด็กที่ด้อยโอกาสและยากไร้ เพื่อให้พวกเขามีสภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โตขึ้นไปเป็นเยาวชนของชาติ และไม่เป็นปัญหาของสังคมค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดคือพวกเราทุกคนมาร่วมกันช่วยแก้ปัญหากันที่ต้นเหตุ เพื่อพัฒนาสังคมและประเทศชาติให้ดีขึ้น ช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส ให้มีสภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี พบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ใน Goody Show สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ